สวัสดีครับ ผมโชติงามมีศรีนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย lifewave ประเทศไทยครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำให้ทุกท่านทราบนะครับ ถึงส่วนของคุณสมบัติและการวางโครงสร้างในการขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจกันครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีครับว่าในส่วนของการขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การได้มาซึ่งตำแหน่งแล้วก็เข็มประกาศเกียรติคุณเท่านั้นนะครับ แต่การขึ้นตำแหน่งนั้นยังส่งผลต่อรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะในส่วนของช่องทางรายได้ในบางช่องทางมีเงื่อนไขนะครับที่อ้างอิงกับตำแหน่งทางธุรกิจของท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันว่าในส่วนของการวางโครงสร้างและเงื่อนไขนั้นจะมีอย่างไรบ้างนะครับ โดยนะครับในภาพนี้นะครับผมเชื่อว่าสมาชิกหลายท่านน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับรายละเอียดในการขึ้นตำแหน่งต่างๆนะครับ โดยวิธีการนะครับในการที่จะดูชาร์ตนี้ภาพนี้นั้นนะครับ ก็คือว่าหากท่านได้วางเป้าหมายเอาไว้ที่ตำแหน่งอะไรนะครับ ก็ดูตามเส้นที่เป็นสีเดียวกับตัวแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็จะสามารถรู้ได้ว่าจะต้องทำคุณสมบัติอะไรยังไงบ้าง ถึงจะได้ตำแหน่งนั้นๆมานะครับ อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังสักหนึ่งตำแหน่งแล้วกันนะครับ อย่างเช่นว่าหากท่านตั้งใจที่จะเป็น Director นะครับ ลองดูตามเส้นสีส้มที่ลากลงไปเลยนะครับ แบบนี้ครับ ก็ถึงจะทราบนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าเราปักหมุดไว้ที่ Director ใช่ไหมครับ ช่องแรกที่เส้นผ่านไปเลยก็คือมีสถานะในการสมัครสมาชิกระดับ Gold นั่นเองนะครับ ต้องเป็นสมาชิกระดับ Gold นะ Active หนึ่งร้อยสิบ พี วี นะครับ ต้องมีคะแนนส่วนตัวนะครับที่ หนึ่งร้อยสิบ พี วี นะครับ ต่อรอบหรือต่อเดือนนั่นเองนะครับ และนะครับ จะต้องมีนะครับ Active Silver นะครับ มี Silver ที่ยังคงสถานะอยู่นะครับ และแนะนำด้วยตนเองสายงานละ สาม คนนั่นเองนะครับ ที่สำคัญครับในเงื่อนไขข้อสุดท้ายคือมีสมาชิกระดับ Manager นะครับ ที่แนะนำด้วยตนเองอย่างน้อยสายงานละ หนึ่ง คนครับ วิธีการดูชาร์ตนี้ก็ใช้วิธีการแบบนี้นั่นเองครับ แต่ท่านใดที่ดูแล้วนะครับ ยังคงงงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในรูปแบบของโครงสร้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ โครงสร้างแรกนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือตำแหน่งแรกเลยก็คือ Manager นั่นเองนะครับ ซึ่งถึงแม้จะเป็นตำแหน่งแรกก็ตามนะครับ แต่ตำแหน่งนี้แหละครับ เพียงแค่ตำแหน่งแรกตำแหน่งเดียว ท่านก็สามารถที่จะได้รับคอมมิชชั่นนะครับ ครบทั้ง สี่ ช่องทาง เพียงแค่การขึ้นตำแหน่ง Manager นะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับการขึ้นตำแหน่ง Manager นะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านต้องเป็นสมาชิกระดับ Gold นะครับ และก็มีคะแนนส่วนตัวนะครับที่ หนึ่งร้อยสิบ พี วี นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือการที่ท่านจะต้องมี Silver ที่ยัง Active อยู่นะครับ และแนะนำด้วยตนเองสายงานละ สอง คนนั่นเองก็คือ สอง คนซ้ายและ สอง คนขวานะครับ แค่นั้นนะครับตำแหน่งของท่านนะครับก็จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติไปเป็น Manager เลยทันทีครับ มาดูตำแหน่งที่สองกันนะครับก็คือตำแหน่ง Director นะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับก็จะต้องเป็นสมาชิกระดับ Gold ขึ้นไปนะครับโดยอ้างอิงโครงสร้างจากระดับ Manager มาเลยนะครับที่สำคัญก็จะต้องมีนะครับในส่วนของคะแนนส่วนตัวที่ หนึ่งร้อยสิบ พี วี นะครับต่อรอบต่อเดือนด้วยนะครับซึ่งหนึ่งเดือนของ lifewave ก็คือ สามสิบเอ็ด วันนั่นเองนะครับโดยนะครับนอกจากการมีโครงสร้างแบบ Manager แล้วนะครับสำหรับการขึ้นตำแหน่ง Director นั้นจะต้องมีนะครับการแนะนำนะครับ Silver เพิ่มอีกสายงานละหนึ่งคนนะครับรวมเป็นแนะนำ Silver นะครับด้วยตนเองสายงานละสามคนคือสามคนซ้ายและสามคนขวานั่นเองนะครับและนะครับเงื่อนไขข้อสุดท้ายก็คือจะต้องมีนะครับ Manager นะครับที่แนะนำด้วยตนเองก็เอาเป็นว่าสามคนซ้ายและสามคนขวาที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับหนึ่งในสามจะต้องดำรงตำแหน่งทางธุรกิจเป็น Manager นั่นเองครับเมื่อครบโครงสร้างแบบนี้ตามเงื่อนไขนี้นะครับท่านก็จะถูกเปลี่ยนสถานะโดยอัตโนมัติไปเป็น Director ได้เลยครับ มาต่อกันที่ตำแหน่ง Senior Director นะครับ ซึ่งตำแหน่ง Senior Director นั้นนะครับ จะยึดโครงสร้างของตำแหน่ง Director นะครับ ไว้เป็นพื้นฐานเลยนะครับแน่นอนว่าท่านจะต้องมีคุณสมบัติของ Director นั่นเองนะครับซึ่งนะครับถามว่ามีคุณสมบัติของ Director เป็นอย่างไรนะครับก็เหมือนโครงสร้างเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดถึงกันนะครับก็คือท่านจะต้องนะครับมีการแนะนำ Silver ซ้ายสามคนและขวาสามคนและหนึ่งในสามนั้นจะต้องดำรงตำแหน่ง Manager นั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าแล้วถ้าจะเป็น Senior Director ต้องทำอย่างไรต่อนะครับอันดับถัดมานะครับก็คือการแนะนำนะครับหรือช่วยเหลือนะครับสมาชิกที่ท่านแนะนำตรงนะครับให้ดำรงตำแหน่ง Director สองคนครับแต่ในสองคนตามเงื่อนไขนั้นไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นข้างใดนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำเอาไว้ว่าเป็นข้างละคนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าสองคนอยู่ข้างเดียวกันนะครับท่านจะต้องสร้าง Manager อีก คนหนึ่งไว้ในอีกข้างหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะสูญเสียนะครับในส่วนของคุณสมบัติ Director ไปนั่นเองครับเมื่อครบโครงสร้างดังนี้แล้วยังเหลือเงื่อนไขข้อสุดท้ายนะครับก็คือการที่จะต้องมีนะครับคะแนนรวมสายงานการแนะนำหรือคะแนนรวมสายเลือดนั่นเองนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คะแนนหรือ หนึ่งหมื่น จี ซี วี นั่นเองนะครับ ทำเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนสถานะโดยอัตโนมัติไปเป็น Senior Director ได้เลยทันทีครับ แต่หลายๆท่านอาจจะยังสงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วไอ้ตัว จี ซี วี นั้นเนี่ยจะต้องไปดูยังไงไปดูตรงไหน มันเอาคะแนนซ้ายกับขวารวมกันหรือเปล่า ซึ่งบอกเลยว่ามันรวมกันทั้งซ้ายและขวานะครับ แต่ว่าเฉพาะนะครับสมาชิกในสายงานการแนะนำหรือสายเลือดของเราเท่านั้น วิธีการตรวจสอบคะแนน จี ซี วี นะครับ ท่านสามารถตรวจสอบได้ที่ Back Office ครับ โดยเมื่อไปที่ Back Office นะครับ ให้ท่านไปที่เมนู Commission นะครับ แล้วไปที่หัวข้อคะแนนนั่นเองครับ พอเข้าสู่หัวข้อคะแนนแล้วนะครับ ให้เลื่อนนะครับตารางคะแนนไปที่ทางขวาสุดเลยนะครับ ก็จะพบกับช่องที่เขียนว่าคะแนนรวมกลุ่ม ซึ่งช่องนี้แหละครับคือคะแนน จี ซี วี ของท่านนะครับ ซึ่งหากว่าท่านต้องการที่จะดำรงตำแหน่ง Senior Director จะต้องมีคะแนนในช่องนี้นะครับ หนึ่งหมื่น คะแนนครับ มาดูกันต่อนะครับในส่วนของตำแหน่ง Executive Director นะครับ ต่อเนื่องจากการเป็น Senior Director นะครับ เรายังคงคุณสมบัติเช่นเดิมนะครับ ก็คือการที่จะต้องมีคุณสมบัติ Director และต้องมี Director ที่แนะนำด้วยตนเอง สอง คนนะครับ ทีนี้จุดที่แตกต่างอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงคะแนน จี ซี วี นี่แหละครับว่าจะต้องมีคะแนนรวมสายงานการแนะนำนะครับที่ ห้าหมื่น คะแนนนะครับ เมื่อมีคุณสมบัติครบแบบนี้นะครับ สถานะของท่านก็จะเปลี่ยนไปเป็น Executive Director โดยอัตโนมัติครับ มาต่อกันที่ Presidential Director นะครับ เช่นเดิมนะครับ อย่างที่ได้บอกไว้ว่าเราจะยังใช้พื้นฐานนะครับ โครงสร้างคุณสมบัติของ Director นั่นเองนะครับ และจะต้องมีนะครับ Director ที่ท่านแนะนำด้วยตนเอง สอง คนด้วยกันนะครับ ส่วนจุดที่แตกต่างกันก็เช่นเดิมนะครับ ที่ส่วนของ จี ซี วี นั่นเองนะครับ สำหรับตำแหน่ง Presidential Director นั้น จะต้องมีคะแนนรวมสายงานการแนะนำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสน คะแนนหรือ หนึ่งแสน จี ซี วี นั่นเองครับ เมื่อคุณสมบัติครบ ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่ง Presidential Director โดยอัตโนมัติครับ ส่วนในตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ก็คือ Senior Presidential Director ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดนะครับ ของนักธุรกิจ lifewave เลยก็ว่าได้นะครับ ต้องคงคุณสมบัติของสมาชิกระดับ Director หรือนักธุรกิจระดับ Director เอาไว้นะครับ และนะครับจะต้องมี Director ที่แนะนำด้วยตนเอง สอง คนเช่นกันนะครับ จุดที่แตกต่างยังอยู่ที่จุดเดิมนะครับ ก็คือเรื่องของคะแนนรวมของสายงานการแนะนำหรือตัว จี ซี วี นั่นเองนะครับ ซึ่งจะต้องมีคะแนนรวมสายงานการแนะนำที่ สองแสน จี ซี วี ครับ เมื่อมีคุณสมบัติครบแบบนี้นะครับ ก็จะได้ขึ้นเป็นตำแหน่ง Senior Presidential Director นะครับ เป็นตำแหน่งสูงสุดของนักธุรกิจ lifewave เลยทีเดียวครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากท่านมีข้อสงสัยนะครับ หรือไม่แน่ใจสำหรับในการทำคุณสมบัติในการขึ้นตำแหน่งต่างๆนะครับ ท่านสามารถไปตรวจสอบได้นะครับ บนระบบ Back Office ของท่านนะครับ โดยไปที่นะครับเมนู Commission ในหัวข้อการขึ้นตำแหน่งครับ ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าในส่วนของตำแหน่งนั้นๆ ท่านได้ทำคุณสมบัติข้อไหนสำเร็จไปแล้ว และข้อไหนที่ยังไม่ได้ทำบ้างนะครับ ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับในส่วนของข้อมูลจาก lifewave ประเทศไทยครับ สวัสดีครับ